ปลาดุก ปลาดุกย่าง เอ้ย มาพี่น้องมา ข้าวเหนียว สุดยอดครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับผม จึงกึ่ง Channel เวลาหิวอีกคือเก่าพี่น้อง ตำซั่วพี่น้อง ตำบักแตง ซั่วข้าวปุ้นเนี่ยครับ เนี่ย เผ็ดๆ มีไข่สี่หน่วย สี่ใบ แล้วก็ปลาดุกย่าง ข้าวเหนียวก็มีพี่น้อง มา แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง มา ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวมาเด้อ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น สุดยอดครับพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกย่าง เอ้ย มาพี่น้องมา ข้าวเหนียว ปลาดุกย่างใหม่ๆ พี่น้อง เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ